วันนี้เสนอตอน The Pronunciation Pro Part 2 ออกเสียงภาษาอังกฤษดังกับเจ้าของภาษาภาค 2 กลับมาอีกแล้วนะครับ พี่น้องชาว Western Digital กับรายการ Speak Spark English นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับ เราก็ยังอยู่กับผมคริสโตเฟอร์ไรท์หรือ Ajarn Chris ที่เคยเจอกันในทอล์กโชว์ที่นี่นะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยนะครับ เราเริ่มคำที่หนึ่งหรือชุดคำที่หนึ่งนะครับคือ cement นั่นเองครับคำนี้นะครับก็คือคำว่าปูนนั่นเองนะครับ ซึ่งพี่น้องชาวไทยออกเสียงว่าอะไรครับ cement cement อุยตายเนี่ยนะครับ ถ้าคุณออกเสียง cement เนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษทั้งโลกก็จะฟังว่าไงไหมครับ น้ำอสุจินั่นเองสิครับเขาต้องออกเสียงว่า cement นั่นเองนะฮะจำเลยนะครับคำที่ลงท้ายด้วย ent ต้องใส่เสียงไม้โทเข้าไปนะครับ cement เหมือนคำว่าอะไรนะครับ เหมือน comment เนี่ยฮะ มีใครพูดไหมครับ เนเธอฉันอุตส่าห์โพสต์รูปลงไป เธอไม่เห็นมาคอมเมนต์ฉันเลยคอมเมนต์ฮะคอมเมนต์เออมึงเขาเรียกคอมเมนต์ไม่ใช่เหรอวะ ent ต้องเป็น ment นั่นเองนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ comment นะครับ a comment cement หรืออีกหนึ่งคำครับ event นั่นเองครับ event เพราะเหมือนเดิม ent ใส่เสียงคล้ายๆ ไม้โทเข้าไป event นั่นเองนะครับ แต่ปรากฏว่าชาวไทยก็ยังออกเสียง event event กันอีกเยอะเลยนะครับ อยากจะบอกนะครับว่าเปลี่ยนทำไมอ่ะ เพราะคนที่ออกเสียง event เขาดันไปนึกว่า event เป็นสำเนียงไทยไงฮะเขาอยากจะทำดัดจริตเป็นสำเนียงฝรั่ง event เราเป็นบริษัทจัด event event โทษนะครับ event น่ะถูกแล้วนะฮะ event เนี่ย even มันจะแปลว่าขนาด หรือจะแปลว่าเท่ากันนั่นเองนะครับ cement event กับ comment นั่นเองนะครับ คือ 3 ent ที่อยากจะฝากไว้นะฮะ อันที่2เนี่ยนะครับก็คือ vehicle vehicle นั่นเองนะครับ vehicle นะฮะ vehicle แปลว่าอะไรครับ ยานพาหนะ แต่พี่น้องชาวไทยหลายคนครับ vehicle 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 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ vehicle นั่นเองครับ 3 นะครับ iron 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 เดี๋ยวร่อนกระทะใส่เลยนะฮะคำนี้ออกเสียงว่า iron นั่นเองครับ iron นะฮะ iron นะครับ ตัว R จะไม่ออกเสียงนั่นเองนะครับ ซึ่งคำว่า iron อย่างเช่น Iron Man มนุษย์เหล็ก iron แปลว่าเหล็กกล้า หรือจะแปลว่ารีดผ้า หรือว่าเตารีดก็ได้นั่นเองนะครับ iron นะครับ iron โอเคนะครับ ไปกันต่อเลยทีเดียวนะครับ หมายเลข 4 เรามาลองดูตัว V 2 ตัวดีกว่าไหมฮะ ที่พี่น้องชาวไทยมีปัญหาในการออกเสียงกันเป็นประจำ vacuum ที่แปลว่าสูญญากาศ หรือดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยนะฮะ ชาวไทยออกเสียงอะไรครับ vacuum โอ้โห แวะค่ำเลยนะครับ ไม่แวะเช้าไปเลยนะฮะ vacuum นั่นเองครับ vacuum นะฮะ แวะนะฮะ ตัว V นะ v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  แวะและ cuum คล้ายๆกับแมงมุมอะไรหลังคาแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้บอกให้คุณออกเสียงแวะขยุ่มแวะขยุ่มขนาดนั้น มันเป็นแค่ reference เสียงเฉยๆครับ vacuum แต่ถ้าไม่ขยุ่มก็เป็น vacuum สระอู ยังพอรับได้ดีกว่า vacuum vacuum ฝรั่งก็งงสิครับ vacuum คืออะไรวะ vacuum และเบอร์4อีกหนึ่งคำนะครับ เดี๋ยวจะฝากไว้ที่พี่น้องชาวไทยออกเสียงผิด vacant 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 อาจจะมีพี่น้องชาว Western Digital ไปบอกฝรั่งนะครับว่า this room is vacant ฝรั่งก็ what this room is vacant what this room is vacant ฝรั่งก็บอกแฮ่คืออะไรนะฮะ อย่าลืมนะครับ ย้ำกันอีกครั้งเผื่อไม่ได้ฟังสัปดาห์ที่แล้ว ออกเสียงผิดไม่ต้องไปดัดจริตด้นสำเนียงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ สะกดเลยครับ vacant ฝรั่งจะบอก oh vacant vacant ชุดที่ 5 นะครับ เราจะเปลี่ยนสระอเป็นสระเออกันนะครับ นั่นก็คือคำที่ 1 S T U B B O R N S T U B B O R N แปลว่าดื้อ stubborn stubborn นั่นเองครับ stubborn ไม่ใช่ stubborn นะฮะ stubborn stubborn นั่นเองนะครับ stubborn นะครับ stubborn คือดื้อ ถึงคำว่า born จะคือ born ที่แปลว่าเกิด แต่พอมาอยู่ในคำนี้ปั๊บ มันคือ stubborn อีกหนึ่งคำนะครับ คือตู้เก็บของ cupboard แน่นอนครับ ถ้าแยกกัน cup ก็คือ cup board ก็คือ board เอามารวมกัน cupboard ผิดนะครับ ต้องเป็น cupboard นั่นเองครับ cupboard cupboard ตัว P ก็เป็น silent เหมือนกันนะฮะ a cupboard นี่ cupboard ตัว P ไม่ต้องออกเสียงนะครับ cupboard stubborn กับ cupboard นั่นเองครับ หมายเลข6ครับเป็นคำคลาสสิกตลอดกาลนะฮะคำคลาสสิกตลอดกาลเนี่ยนะฮะก็คืออะไรครับ บัตรกำนัลนั่นเองครับบัตรกำนัลไม่ใช่ลุงกำนันหรือบัตรของผู้ใหญ่บ้านกำนันอย่างนั้นนะครับบัตรกำนัลคือใช้แทนตังค์เนี่ยนะครับ voucher ชาวไทยบางคนก็ออกเสียง voucher ไม่รู้ voice มาจากไหน บางคนก็เป็น voucher สระโอ บางคนก็เป็น voucher สระอู บางคนก็เป็น watcher สระอ บางคนก็เป็น voucher สระเอา มีตั้ง 5 เวอร์ชันเอายังไงกันแน่ครับพี่น้องคำตอบนะครับ voucher นั่นเอง voucher นั่นเองครับ stress ที่พยางค์แรกนะครับ voucher ส่วนถ้าเป็นนะครับคูปองใช้แทนตังก็ไม่ต้องใส่เสียงคูปอง restaurant นะฮะให้เกียรติตัวเองนะฮะ a coupon Coupon นั่นเองครับ หรือแม้กระทั่งอันนี้ครับที่ผมชอบนะฮะ อย่างเช่นวันก่อนเพิ่งสอนเด็กไทยไปนะฮะเขาบอก "I like to play guitar." Guitar guitar ที่ไหนเราก็เรียกว่า guitar ยังไงนะครับอาจารย์ guitar เหมือนกับนี่ไงกีฬาลู่ละลานเนี่ยเขาเรียกกีฬาอะไรอ่ะกรีฑานึกออกไหมมีใครเรียกไหมผมจะไปเล่นกีตาร์ครับไปลานกีตาร์กรีฑาครับ guitar นะฮะ voucher coupon guitar เบอร์ 6 นะครับ หมายเลข 7 นะครับ อยากจะฝากไว้นะครับว่าตอนนี้จะมีปัญหาระดับชาติอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือคุณผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะฟังไปแล้วและเกิดอะไรขึ้นครับ คือนึกว่าภาษาอังกฤษต้องออกเสียงสำเนียงฝรั่งกับชาวไทยด้วย ไม่ได้นะครับ อย่างเช่นคำนี้ฮะ syrup คืออะไรครับ คือน้ำเชื่อมนะถ้าเป็นผม ผมคุยกับคนไทย ผมจะพูดคำว่าน้ำเชื่อมนะครับ ผมจะไม่พูดว่าไซรัป แต่ถ้าอยากจะคุยกับคนไทยแบบสไตล์ฝรั่งก็ต้องพูดไซรัปไซรัปนั่นเองครับ แต่ถ้าจะคุยกับฝรั่งมันไม่ใช่ไซรัปนะครับ มันเป็น syrup นั่นเอง syrup นะครับ syrup มาได้หนึ่งคำครับ ก็คือ syringe syringe ที่แปลว่ากระบอกหรือเข็มฉีดยา ซึ่งบางคนจะบอกเข็มมันคือ needle นะคะคุณคริส รู้แล้วจ้า แต่เข็มที่มันติดอยู่กับอีกระบอกอีกทีเข้าใจไหมไอ้ทั้งชุดนั่นแหละนะฮะไอ้กระบอกฉีดยาที่มีเข็มติดอยู่นั่นนะครับ ก็คืออะไรฮะ ชาวไทยไซลิงไซลิงหรือซีลิงซีลิงถ้าคุณไปออกเสียงซีลิงเดี๋ยวฝรั่งอาจจะฟังเป็น ceiling ที่แปลว่าเพดานสิครับ บางคนก็ไซลิงไซลิงฝรั่งก็บอกเอ๊ะแฮโทษนะครับ ผมจะมาฉีดยานะครับจะให้ผมมาห้อยโหนสลิงเป็นสตันแมนจะบ้าหรือเปล่าครับเขาออกเสียงไงไหมครับ อ่ะ syringe นั่นเองครับ แต่คุณลงท้ายตัว ge ต้องให้เกียรติตัว j syringe นั่นเองครับ คุยกับคนไทยก็สำเนียงไทย คุยกับฝรั่งก็ต้องพยายามสำเนียงฝรั่งนะครับ หมายเลขต่อไปนะครับก็คือหมายเลข 8 นั่นเองนะฮะหมายเลข 8 E R R O R E R R O R นะฮะ ไม่ใช่ error นะครับ แต่ต้องเป็น error E R R A N D errand นะครับ I have some errands นะครับ มีธุระนะครับ I have an errand หรือ I have to run an errand หรือ do an errand แต่ที่นี้ใช้ run an errand คือไปวิ่งทำธุระเนี่ยนะครับ I have to run an errand หรือ run some errands คือวิ่งไปทำธุระแป๊บหนึ่งนั่นเองเนี่ยนะครับ do some errands หรือ run some errands error กับ errand ไม่ใช่ error หรือ errand หรือ errand errand นะฮะประมาณนั้นนะครับ error กับ errand หมายเลข9เนี่ยนะครับ หมายเลข 9 data นะคุณทำงาน Western Digital อาจจะต้องมีเรื่องราวของข้อมูลกันเยอะเนี่ยนะครับ data data ไม่ใช่ data สำเนียงชาวโลกก็คือ data data ไม่ใช่ data แต่ฝากไว้นะครับ ชาวอเมริกันบางคนตัว T เวลาอยู่ตรงกลางจะเป็นเสียงดอเด็กนะฮะ จะออกเสียงว่า data โอ้โห นี่ยากครับ data data อย่าลืมนะครับ เวลาฝรั่งเขาออกเสียงคำคำหนึ่งแล้วเรางงคืออะไรนะ บางทีเนี่ยนะครับ ถามเขาสิครับว่าhow do you spell that ใช่ไหมครับ data โอ้โห Data แต่กู data แต่ถ้าชาวโลกจะเป็น data นั่นเองครับ เบอร์ 10 นั่นนะครับก็คืออาชีพ C A R E E R C A R E E R นั่นนะครับ คืออะไรฮะ คือ career นั่นเองครับ ออกเสียงเหมือนเกาหลีเลยครับ วิธีการจำนะ พ่อนิชคุณจากวง 2PM ครับ He has a career in Korea. He has a career in Korea คือมันแทบจะไม่มีความแตกต่างเลยนะครับ มีอาชีพอยู่ที่ประเทศเกาหลีนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณออกเสียงว่า carrier carrier เนี่ยนะครับ ฝรั่งจะฟังเป็นอะไรไหมฮะ พาหะนำโรค หรือคนขนของหรือพาหนะ หรือว่ายานพาหนะที่ขนของหรือขนสินค้านั่นเองครับ มาจากคำว่า carry ไง carrier ก็เหมือนกับยี่ห้อแอร์คือเป็นพาหนะขนความเย็นมาให้บ้านคุณ แต่ถ้าอาชีพไม่ใช่ carrier จะเป็น career นั่นเองครับ a career stress ที่พยางค์สองนะครับ นิชคุณ has a career in Korea นะครับ ฝากไว้เป็นความรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ มันมีหลายสำเนียงครับ ดังนั้นอย่ายึดติดกับสำเนียงอะไรเป็นพิเศษ สำเนียงไทยดีๆ ก็ดีแล้วล่ะครับ แต่ขอให้เป็นสำเนียงที่ถูกต้อง สำเนียงที่พอเพียง สำเนียงที่เข้ากับชาวโลกได้ ดังนั้นครับ วิธีเดียวที่ต้องทำให้สำเนียงเราดีขึ้น ไม่ใช่กระแดะ ไม่ใช่ดัดจริต แล้วก็ไม่ใช่ไปนะไปฟุ้งซ่าน แต่ต้องทำอะไรฮะ ออกเสียงให้ถูกต้อง pronunciation ให้ถูกต้อง และอยู่ในสำเนียงไทย เราจะทำให้เรากลายเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษด้วยความเป็นธรรมชาติ และถึงเวลาที่จะประกาศให้ชาวโลกรู้นะครับว่ามีอีกหนึ่งสำเนียงในโลกอย่างเป็นทางการสักที Hello everybody, welcome to Western Digital. My name is Christopher Wright and today I have to go now, but don't forget all the words that I taught you just now. Nowadays, career, data, error, syringe, syrup, voucher, coupon, stubborn, cupboard, vacuum, iron, vehicle, cement, event เห็นไหมฮะ ผมใส่สำเนียงไทย แต่ผมออกเสียงถูก ชาวโลกเข้าใจ และคุณก็จะพูดอย่างเป็นธรรมชาติ ปลดปล่อยตัวเองสักทีครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมขอให้โชคดีมีชัยกับภาษาอังกฤษครับผม สวัสดีครับ Chris English Top 10 ภาษาอังกฤษฮิตติดชาร์ต